สวัสดีครับอยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนนี่คือเก่าครับเช้านี้ผมสิมายืดช่อองุ่นให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่นะครับ ฟอกกี้ของผมนะครับ องุ่นเฮาสิได้ช่อช่อประมาณนี้ครับพี่น้อง เฮาก็สิเริ่มยืดนะครับแต่ว่าสั่นก็นี่ก็ต้องยืดนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเฮาอาจสิมาบ่จังหวะมาเบิ่งเขาบ่บ่ทันนะครับ อันนี้ก็สิเริ่มออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ อ่าส่วนอัตราการใส่นะครับพี่น้อง ผมสิผสมน้ำห้าลิตรครับเนี่ย เขาก็สิแบ่งมาใส่ฟอกกี้น้ำปริมาณน้ำห้าลิตร นะครับ จิบ ศูนย์จุดสองห้า ซีซีนะครับแคลเซียมโบรอนสามซีซี สาหร่ายเขียวสามซีซีสารจับใบสองซีซีอันนี้คือตามสูตรครับป้อมสุวรรณบ้านสวน อ่าสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับประมาณนี้ครับ อาจารย์เพิ่นสอนมาแบบนี้เฮาก็ต้องสอนต่อครับพี่น้อง มีหยังผมบอกต่อได้เบิดครับว่าพี่น้องสิเฮ็ดได้บ่นะครับก็ตาม ความสามารถของพี่น้องนะครับการเลี้ยง ต้นเลี้ยงหยังเขาก็ คอยติดตามเบิ้งนะครับก็ที่เฮ็ดคลิปลงในเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เป็นการยืดช่อครับพี่น้อง เป็นการยืดช่อครับช่อได้น้อยๆ เขาก็จะยืดสั้นๆยืดครับช่อได้ยาวแล้วเขาก็บ่ยืดนะครับ ถ้ายืดไปแล้วเป็นการยืดช่วงเช้านะครับมื้อนี้ผมยืดช่วงเช้า เมื่อวานนี่บ่ได้ยืดนะครับยามมื้อแลงติดธุระที่นี่ก็เลยว่าบ่อยากให้มันข้ามมือไปไกลนะครับเดี๋ยวช่อเขาก็ที่ บ่ทันอีกนะครับ เขาก็เลยมายืดยามมื้อเช้านี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าเริ่มเห็นช่อออกมาหลายแล้วครับพี่น้อง แรกๆเนี่ยบ่ทันได้ออกมาหลายปานใดนะครับ บางต้นก็ที่ ออกมาเรื่อยๆครับอันนี้ผมก็ที่ยืด หาเบิ้งแต่ละช่อครับหาเบิ้งให้เบิดครับเฮ็ดเป็นต้นเป็นต้นไป นะครับ ผมบ่ได้ใช้ใส่เครื่องพ่นหลายเด้ นะครับเพราะว่า องุ่นมันจะออกมาบ่พร้อมกันนะครับแต่ว่า เวลาเรายืดช่อนี่อาจไปโดนช่อที่ยาวก็บ่เป็นหยังนะครับโดนนิดๆน้อยๆบ่เป็นหยังเพราะว่าเรายืดไปแล้ว อัตราการใส่จิบก็ต้องระวังนะครับพี่น้องอากาศร้อนเราใส่บ่ได้เด้หลายใส่หลายบ่ได้นะครับ ใส่หน่อยๆไว้นะครับ อ่า ศูนย์จุดสองห้า ซีซีเท่านั้นครับ อย่างต่ำนะครับอย่างหลายก็ แล้วแต่อากาศครับถ้าอากาศเย็นหน้าหนาว เราก็สิใส่หลายแน่จักน้อยนะครับ สี่ถึงห้าซีซีพุ่นนะครับ ได้หลายครับ การยืดช่อของเพิ่น ประมาณนี้ครับนี่ครับอ่าสั้นๆนี่เขาก็ยืดผมใส่ฟอกกี้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คอยเฮ็ดไปเบิ่งครับช่อนี้ บักยางยาวแล้วนะครับก็เฮาก็บ่ต้องยืดครับเดี๋ยวเขาสิม้วน เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เพราะเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้พี่น้องได้ ศึกษาเรียนรู้ไปน้ำกันนะครับ เฮ็ดตามกันได้นะครับ โอ้ช่อองุ่นผมรอบนี้กะ ว่าสิบ่เห็นดอกช่อปานใดกะออกมาเรื่อยๆครับสการลอตต้านี่ ต้องใจเย็นๆแน่อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เขาสิออกมาให้เห็นเรื่อยๆครับ แต่ว่าใบผมเริ่มสิหนาแล้วครับ นี่ใบค้นจังซี่เขาต้องผมต้องมาแต่งออกเลยครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมแต่งออกเด้อครับเด้อ ถ้าของผู้ใด เฮ็ดไหมสองใบโค้นข้างล่างเนี่ยแต่งออกครับสองใบโค้น อย่าให้เขามีเพราะว่า ป้องกันเชื้อโรคเออเอียก็อันเพี้ยเออป้องกันเพี้ยครับพี่น้องเขาต้องมาแต่งออก หลังจากแต่งใบนี่แล้วเขาก็แต่งเขาก็แต่งไอ้ ยอดไปนำเด้แต่งแขนงไปนำว่า ถ้าง่าใด แขนงมันบ่ อ่า มันบ่อ้วนแมันบ่อันบ่ได้สมบูรณ์เขาก็ไว้แค่ กิ่งสองกิ่งที่นะ บ่ต้องไว้หลายครับเพราะว่ามันสิหนาเกินไปเอาไว้ถ้าพุ้นรอบหน้า บ่แม่นว่าอันใดบ่มีช่อบ่เอาไว้เด้นะครับ กิ่งที่สมบูรณ์เขาก็ต้องเอาไว้ครับพี่น้อง จังสี่ออกมาเนี่ยสองกิ่งเนี่ยครับ เอาไว้กิ่งเดียวครับนี่นี่สองกิ่งเสีย ผมสิไว้กิ่งเดียวครับใบโคนออกจังสี่ครับ อ่าจังสี่เด้อครับแต่ว่าผมบ่ทันได้เริ่มแต่งดอกอันนี้ สิมาแต่งที่หลังครับเพราะว่ามื้อนี้ต้องยืดช่อก่อนเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ เพื่อเป็นแนวทาง อ่าแขนงมันหลายเขาก็เอาออกครับเอาไว้เฉพาะอันสมบูรณ์ นะครับ นี่ครับ เบิ่งยอดเขามีแต่ยอดใหญ่ๆสมบูรณ์ บางอันเป็นหนวดออกมาเป็นดอกก็มีเด้อครับแต่ว่า มันก็บ่ดีทอ ออกมาพร้อมช่อแล้วเนาะ อ่ะ เบิ่งครับ สำนีผมก็ที่ยืดได้นะครับ นี่ บางๆครับพี่น้อง แต่ว่า บางเทียกับผมกับพลาดคือกันเด้ครับ ม่วนคือกันเด้ เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องขอบคุณครับ